สวัสดีจ้าพี่น้อง มาค่ะมื้อนี้เฮากะ มาซั่วขนมจีนแต่ว่าเป็นขนมจีนแบบว่ามีหลายชาติเลยพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวทั้งฮอทดอกทั้ง โอ้น้ำลายไหลทั้งไอ้ยังล่ะไข่ดาวไข่ต้มเฮาเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาหิวหลายมื้อนี่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่จ้าเมื่อย เพิ่งมาจากเฮ็ดงานจ้าพี่น้อง มาเด้อเดี๋ยวเฮาคนเข้ากันเด้อจ้าคนเข้ากันสักก่อน นะพี่น้องนี่ เพราะว่ามันโอเคอยู่เด้เนี่ย แซ่บๆพี่น้องเด้อเส้นขนมจีน ขนมจีนซาว น้ำปลาร้าจ้าพี่น้องแล้วเฮาก็หั่นถั่ว ปรุงรสเฮานี่แหละพี่น้องเฮาอยากกินแซ่บๆอ่ะ แซ่บพี่น้อง คำใหญ่ๆจ้ะ ยังไม่ขาด พี่น้อง สาวพินก็บ่ค่อยกินเผ็ดปานใดพี่น้องแต่ว่า ห้อยบอกใส่พริกใส่ แบบซั่วมั่วๆพี่น้อง น้ำอยู่ข้างล่าง แบบหิวอ่ะพี่น้อง คือตอนนี้หิวกินยังก็ได้อ่ะ กินยังก็แซ่บเบิดเลยพี่น้อง หิวข้าวอ้ำอ้ำอยู่เมื่อกี้เนี่ยโอ้ แบบนี้ตัว เพิ่นจะมาฮอดบ้าน อันนี้ก็แล้วแลงพอดีเลยพี่น้อง แบบ พอดีพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นนึกว่าเฮาสิมากินข้าวเที่ยงบ้านเฮาบ่ได้เข้ามา เพิ่นเฮ็ดฮอทดอกไว้ กับไข่ ทีนี้เฮามาเฮาบ่อยากกินมื้อนี้เด้อเฮาอยากกินแบบแซ่บๆบ้านเฮาพี่น้อง แล้วก็ ซาวขนมจีนนี่แล้ว พี่น้อง ทั้งลาวทั้งฝรั่งเข้ากันอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> มันหิว ก็คือเอิ้นชื่อหยัง <laughs> กินมั่ว <laughs> แบบกินมั่วพี่น้อง เคยเฮ็ดบ่พี่น้อง ซาวขนมจีนใส่น้ำปลาร้า ปรุงเครื่องบ้านเฮาเนี่ย แบบซาวขนมจีน ฮอทดอกไอ้ไข่ ดาวมากินกับ <laughs> แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่จ้า แซ่บไผแซ่บมันเด้อจ้าอย่าว่ากัน เฮาเป็นคนง่ายๆกินหยังก็ได้พี่น้อง เป็นคนบ่ยาก ของอยากของกินเฮากินได้ ทุกอย่าง เข้ากันอยู่เด้พี่น้อง หั่นถั่วใส่มันก็ยังกรอบๆอยู่พี่น้องนั่น นี่จ้ะ แบบ กินมั่วด้วยกันพี่น้อง <laughs> เฮ้ยกินมั่ว หั่นพริกใส่ ไข่เป็ด ต้มให้ ตำเข้าไปพี่น้อง <laughs> คือจังว่าเผ็ดกับเผ็ดได้พี่น้อง เผ็ดพี่น้อง น้ำกินลายได้ในจ้า เจอฮอทดอก อยู่อิงติ่งพี่น้อง <laughs> เข้ากันได้พี่น้องมันเป็นของแก้มกันได้อยู่ <laughs> แซ่บพี่น้อง ที่อื่นว่าเฮ็ดหมกมั่ว ช่วงระบาดก็หิวแล้วล่ะพี่น้อง อ๋ออิ่ม พี่น้อง เอา ข้าวขนมจีนฮอทดอก แบบ มื้อนี้เรารู้สึกว่าเพลียๆเพราะว่า ขับรถหลายพี่น้อง รถติดนะ มาฮอดก็ มีขนมจีนอยู่ฟ้าวซั่วพี่น้องมันเมื่อยมันหิว พี่น้อง จับๆกัน <laughs> โอเคพี่น้อง อิ่ม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่รับชมขอบคุณหลายที่ติดตามกันด้วยจ้า มื้อนี้ก็บ่มีแนวมา เฮ็ดให้เบิ่ง ส่วนขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเลยพี่น้องเห็นฮอทดอกเห็นไข่ต้มอยู่ทั้งโต๊ะ ใส่มาเลย ยาวใส่กันเลยพี่น้องให้มันแซ่บ อ่ะ มื้อนี้ก็สาวพินก็อิ่มแล้ว ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ช่องน้อยๆก็สิค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้แหละพี่น้อง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าบ่แม่นว่าถืกใจผู้ใดหรือเห็นหยังก็ว่า เอ้ย สาวนี่คือกินหยังจั่งซี้ ก็เฮาต้องขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็เอาชีวิตแบบว่ามาถ่ายให้เบิ่งน้อยๆล่ะพี่น้อง ในช่องเฮาเนี่ยเนาะ อันใดที่มันมีสาระ มีสาระก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเด้อจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า